สวัสดีค่ะ พบกับแพนในช่อง I am Pan นะคะ วันนี้แพนมีเรื่องบทความเรื่อง สิบห้า ข้อคิดดีๆที่รักษาจิตใจ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ หรือว่าสรุปให้เพื่อนๆฟัง มาฟังกันเลยนะคะ ข้อแรกก็คือคนเรามีความรู้สึกรัก ชอบ โกรธ เศร้าไม่ต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าเวลาไหนมันจะแสดงออกมามากน้อยเพียงใด เท่านั้นเองค่ะ ข้อที่สองก็คือโลกสอนให้มนุษย์รู้ว่าทุกสิ่งต้องมีการเปลี่ยนแปลง แต่โลกกลับสอนให้มนุษย์ผูกพัน หัวเราะ ร้องไห้ ข้อที่สามก็คนที่หัวตลกหัวเราะสดใส ก็คือคนเดียวกับคนที่สามารถร้องไห้ฟูมฟายได้ เพียงแค่คุณจะได้เห็นหรือเปล่าเท่านั้นเองค่ะ ข้อที่สี่ เด็กๆจะมองว่าผู้ใหญ่ซีเรียสในขณะที่ผู้ใหญ่บอกว่าเด็กไร้สาระ เพราะเด็กไม่เคยเป็นผู้ใหญ่มาก่อน วันหนึ่งเขาแค่เขาคงจะรู้ว่าทำไมต้องซีเรียสกับทุกเรื่อง ข้อที่ห้านะคะ ครอบครัวไทยมักเลี้ยงลูกผู้หญิงให้ให้เป็นฝ่ายถูกเลือก คอยสั่งสอนให้ทำตัวเรียบร้อย ไม่อย่างนั้น จะไม่มีใครเอาค่ะ ข้อที่หกก็คือเพื่อนที่ดีที่สุด ก็คือคนที่คุณสามารถนั่งอยู่ริมทะเล และปรึกษา หรือพูดอะไรสักอย่างหนึ่งกับเพื่อนคนนั้นได้ ข้อที่เจ็ดก็คือใครหลายคนไม่กล้าเข้าไปปลอบโยนให้คำปรึกษากับเพื่อนเพราะคิดว่าเราไม่รู้จะบอกเขายังไง เพราะเป็นเพราะเราเป็นได้แค่เพื่อน เราไม่ใช่ผู้ปกครองหรือญาติที่จะบอกได้อะไรเงี้ยค่ะ ข้อที่แปดก็คือผู้ชายที่ร้องไห้และยอมรับว่าตัวเองอ่อนอ่อนแอหรือร้องไห้เขาให้เขาคือสุภาพบุรุษที่สุด อย่างน้อยเขาก็คือเขาก็มีความซื่อสัตย์ในเรื่องของความรู้สึกของตัวเอง ข้อที่เก้าก็คือก่อนที่วันนี้ จะทำให้รู้จักกับผู้คนใหม่ๆ อย่าลืมสำรวจตัวเองก่อนว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาทำใครหล่นหายไปในชีวิต หรือเปล่า ข้อที่สิบนะคะ ก็คือเงินไม่ใช่พระเจ้าแต่ทำให้เรามีทางเลือกมากขึ้น ในการใช้เงิน หรือ เงินจะมาตอนไหน ที่เราเราก็คือเราจะรู้อะไรเงี้ย ข้อที่สิบเอ็ดก็คือมีสติสตังค์อยู่กับตัว ก็พี่เวลาใช้ แล้วก็ข้อที่ข้อที่สิบสองนะคะ เวลาที่เรารักใคร เราจะรู้สึกว่าตัวเล็กเหลือเกิน เวลาใครให้ความรัก เราจะรู้สึกว่าตัวใหญ่เหลือเกิน แต่ถ้าเราเจอคนที่เรารัก เขาและเขารักเรา เราจะผลัดกันตัวเล็กตัวใหญ่เข้มแข็งกันก็พอ ข้อที่สิบสามนะคะ วันที่คุณเข้มแข็งและแข็งแรงพออย่าลืมเป็นผู้ฟังที่ดีให้กับคนที่มีปัญหาด้วย ข้อที่สิบสี่ รู้ไหมว่าอายุคนเราเฉลี่ย เจ็ดสิบหก ต่อปี นั่นแค่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบสอง อาทิตย์เท่านั้น คุณจะหมดเวลาไปกับการนอนถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด อาทิตย์ ซึ่ง ซึ่งจะเท่ากับอายุที่เราใช้ทุกวันนี้ แค่ สองพันหกร้อยสามสิบห้า อาทิตย์เท่านั้นเอง ข้อที่สิบห้า ลองฉลองวันเกิดกับครอบครัวสักปี แล้วคุณจะรู้ได้ว่าเมื่อคุณต้องการ ร้องไห้ ในการในงานวันเกิด วันแรก คนในครอบครัวคุณจะมีความสุขขนาดไหนกัน เป็นยังไงบ้างคะบทความที่แพนเอามาสรุปให้เพื่อนๆฟัง เป็นยังไงกันบ้างคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแพนกด ซับสไครบ์ แพนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แพนหน่อยนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย